มาดูบ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าตั้งแต่ เพดาน
โอเคไปกันเลย
ตั้งแต่ถึงเพดานแต่ว่าก่อนเป็น้รางวัลให้คือ
เฮ ย บ้านเพื่อนเรานะก็คือคือพลอยนั่นเองแม่นาเต็งนอก
คือ คือ
จริง
คือ
นี่นะคะ เฮ้ย มองไม่เห็นเอาไว้
ดูนะ
เราผ่านตรงนี้ไปนะคะ นี่นะคะบ้านเพื่อนเราทุกคนเห็นไหม
ต้องพูดถึง เพดานและให้รางวัลเป็น
น่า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 ใช่ไหม
บ้านเก่า
ไหนบ้านเก่าไหน
ใช่ไหมใช่ไหม
เนี่ย
ไม่ใช่ซะหน่อย
เนี่ยนะคะบ้านเพื่อนเราไม่ใช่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  พี่พี่พี่ ไม่ใช่ฝั่งนี้
เล่นบอลไหม เอาบอลมาด้วย บอลยักษ์
ถอยไป
ยักษ์คน
บอลยักษ์ขนาดนี้
นี่นะคะบ้านเพื่อนเรานะคะ จริงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยถามเพื่อนเรานะคะ Super the Sadder บ้านเพื่อนเราจริงหรือเปล่า นี่นะคะบ้านเพื่อนเรา แคปไปก่อน แคปนะคะ ขออนุญาตแคปนะคะ โอเคแคปแล้วนะคะ โอเคแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย จริงหรือเปล่าพลอย เดี๋ยวค่อยตอบ คือเราผ่านหน้าบ้านตรงนี้ไปแล้วค่ะวันนี้คือประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ เราผ่านมา คือผ่านมาดูแบบแม่เราพาทัวร์รอบเมืองอะนะ รอบเมืองปาย เออ ก็ประมาณนี้แหละค่ะบ้านเพื่อนเราไปละ